สวัสดีค่ะ มาพบกับกับข้าวบ้านป้าแววนะคะ วันนี้ป้าแววทำเมนูนี้เลยค่ะ ป้าแววเตรียมสลัดนะคะ สลัดผักสดไข่ต้มค่ะ ในนี้ป้าแววมีน้ำสลัดป้าแววมีมายองเนสกับน้ำสลัดครีมนะคะ สิ่งที่ป้าแววจะเติมเข้าไปก็คือ สลัดครีมกับน้ำมายองเนสนะคะป้าแววผสมกัน สิ่งที่ป้าแววจะเตรียมเติมลงไปก็คือพริกขี้หนูหั่นกระเทียมและก็มะนาวนะคะ แล้วก็มีเกลือกับพริกไทยนะคะ ที่ป้าแววจะเติมลงไปในน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดป้าแววจะเข้มๆนิดนึงนะคะป้าแววจะเติมพริกไทย เติมเกลือค่ะ อย่างละนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขามีรสแตกต่างจากน้ำสลัดทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าคนรับประทานชอบรสจัดนะคะป้าแววก็เลยเติมกระเทียมกับพริก น้ำมะนาวนะคะ นิดหน่อย กระเทียมพริก น้ำมะนาวนิดหน่อย แล้วก็มีพริกไทยกับเกลือนะคะ นี่ค่ะ ผักสลัดป้าแววก็ทั่วๆไปนะคะ มีแตงกวา มีมะเขือเทศ มีหอมใหญ่นะคะ มีแครอท แต่ที่ป้าแววเพิ่มเข้าไปก็จะมีผักสลัดเห็นไหมฮะ มีผักสลัด มีผักคอส แล้วก็มีแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ สลัดผักสดนะคะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ น้ำสลัดป้าแววมีมายองเนสกับสลัดครีมผสมกันนะคะ เท่าๆกันค่ะป้าแววใส่ช้อนนี้อย่างละช้อนเลยนะคะ สลัดครีม1ช้อน แล้วก็มายองเนส1ช้อนนะคะป้าแววหั่นพริกขี้หนู ก็สับกระเทียมแล้วก็บีบมะนาว เติมเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ ในน้ำสลัดของป้าแวว เมนูสลัดไข่ค่ะ ไข่ต้มป้าแววก็ต้มไว้แล้วเรียบร้อย นี่ป้าแววเตรียมเชือกค่ะ ดึงไม่รู้จะดึงได้ป่ะ <laughs> เพื่อที่จะหั่นไข่นะฮะ เขาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวป้าแววหาอุปกรณ์เสริมก่อน ป้าแววหาอุปกรณ์เสริมให้เขามั่นคงขึ้น หาอะไรง่ายๆในบ้านเรานี่แหละค่ะ ป้าแววใช้ได้ฮะ ตัดไข่ฮะ อุ้ยลูก ไข่ต้มป้าแวว ไข่อะไรก็เรียกว่าไข่แดงหล่นนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สลัดไข่ต้มป้าแวว ไข่ต้ม2ฟองนะคะ สลัดไข่ต้ม ป้าแววเอาเชือกมาตัดไข่ฮะ สลัดไข่ต้มป้าแววเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยอร่อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ สลัดไข่ต้มค่ะ น้ำสลัดแซ่บๆไม่ธรรมดานะคะ มีพริก มีกระเทียมนะคะ ในน้ำสลัดป้าแวว ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามชมกับข้าวบ้านป้าแวว วันนี้ป้าแววทำสลัดไข่ต้มนะคะ สลัดผักสดไข่ต้มค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามชมกับข้าวบ้านป้าแวว ติดตามชมป้าแววใหม่ในเมนูหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ